สวัสดีครับรหัสดาว78รายงานตัวครับเราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายเดือนต่อไป ในเดือนนี้นะครับมีบริการตรวจสอบลัคนาราศีให้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับขั้นตอนที่1เพียงท่านส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับจังหวัดที่เกิดด้วยนะครับไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับขั้นตอนที่2ครับแอดไลน์ของท่านมาที่ Line @star78 นะครับ star78 ทักเข้ามาครับแจ้งชื่อของท่านจะทยอยตอบลัคนาราศีและส่งรูปดวงชะตาของท่านไปทาง Line @star78 ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับทำให้ครบทั้ง2ขั้นตอนนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเดือนตุลาคมนะฮะท่านคงจะเริ่มคุ้นเคยกับการยกย้ายของดาวพระราหูเข้าสู่เรือนพันธุแล้วนะครับซึ่งจะส่งผลอย่างไรต่อตัวท่านลองมาฟังกันดูอีกทีนะครับ เมื่อดาวพระราหูนะครับยกย้ายจากภพปุตตะนะครับเข้าสู่ภพพันธุ ความเปลี่ยนแปลงยิ่งเกิดขึ้นนะครับ นะในเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันจะมากขึ้นบ่อยขึ้นจนท่านแปลกใจ บางทีก็เกี่ยวข้องกับการงานบางทีก็เกี่ยวข้องกับญาติมิตรไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับธุระต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความเจ็บป่วยของผู้สูงวัย ถ้าเป็นการเดินทางเนี่ย มันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิทคนคุ้นเคย มักจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของท่านหรือเกี่ยวข้องกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ครับซึ่งดูจากตำแหน่งของดาวแล้วก็เอื้อที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในด้านการซื้อการขาย เดินทางบ่อยๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับทั้งบ้านและการเดินทางนะครับ ฟืนไฟต่างๆนะครับตรวจตาให้ดี ระวังเผลอไผลไปนะครับอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้นะฮะหากดูด้านการเงินเนี่ยจัดว่าดีนะครับจัดว่าดี มิตรสหายคนคุ้นเคยนะครับ ชักนำลาภผลมาให้นะครับหรือจะไป ทวงหนี้เก่านะครับก็ต้องพาคนรู้จักเนี่ยไปช่วยเจรจาไปอะไรต่างๆด้วยนะครับอย่าไปคนเดียวครับอย่าไปคนเดียวนะฮะมันไม่ได้นะครับไปเสร็จปุ๊บมาเขาพูดไปไม่ยาก ราศีกุมเนี่ยเป็นภพลาภะของโลกนะครับ คุณไม่เคยขาดเงินใช้แน่นอนฮะอาจจะมีฝืดเคืองบ้าง แต่เรื่องขาดเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับมันไม่ถึงขนาดนั้น นะฮะ ตักเตือนบุตรบริวารของท่านนะครับเดินทางไปไหนนะครับ ระมัดระวังนะครับตรวจสอบยานพาหนะให้ดีนะครับมีโอกาสขัดข้องหรือมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ บอกเตือนกันไว้แล้วก่อนนะครับส่วนญาติผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นแม่นะครับช่วงนี้เดือนนี้มีโอกาสก็ดูแลใกล้ชิดหน่อยนะครับ โรคลมนะฮะโรคลมปัจจุบัน โรคลม ใน กระเพาะอาหารนะครับลมในเส้นเจ็บเส้น ช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับผม ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวประจำตัวท่านนะครับผล ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยเกิดขึ้นกับตัวท่านตรงๆหรอกครับแต่มันจะไปเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ รายรอบตัวท่านแต่ว่า <laughs> อย่างว่านะครับผลที่มันเกิดขึ้นต่อคนที่อยู่รายรอบของท่านเนี่ย สุดท้ายนะครับมันก็จะต้องวกย้อนกลับเข้ามาทำให้ตัวท่านเนี่ยต้องเข้าไปดูแลแก้ไขแล้วก็ จัดแจงเรื่องราวอยู่ตรงนั้นทีเดียวนะครับ ก็จะบอกว่าไม่ตัวท่านไม่กระทบก็คงจะไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นการกระทบ แล้วก็เป็นผลในเชิงอ้อมนะครับก็ต้องติดตามดูแลแก้ไขกันต่อไปครับ โดยสรุปแล้วเดือนตุลาคมนะฮะท่านน่าจะสบายใจได้ในเรื่องของการเงินการทอง ก็มีข้อระมัดระวังก็เรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารและก็สุขภาพของผู้สูงอายุนะครับ ขออวยพรให้ท่านปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ รหัสดาว78สวัสดีครับ